ขันธ์ธาตุต่างกับประธานบท สัมมัปปทานเนนะ วงเล็บได้แก่ วิริยะเจตสิกที่ในมรรคจิตสี่เอาวิริยะเจตสิกมาแยกขันธธาตุอย่างเดียว วิริยะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ ไอ้ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงนะอสังหมดเลย ขันธธาตุต่าง เจอย่างเดียว ถึงแม้จะมาดวงเดียว ก็ตีเป็นเจตสิกอย่างเดียว เจตสิกอย่างเดียว ปรมัตถธรรมที่เหลือเหลืออะไรบ้าง เหลือจิต รูป นิพพาน ปรมัตถธรรมเหลือจิต รูป นิพพาน แต่ตรงนี้มีธรรมา ตัดอะไรทิ้งไป ตัดสุขุมรูปสิบหก นิพพานทิ้ง เหลือแค่จิตแปดเก้า โอฬาริกรูปสิบสอง แล้วก็นับสงเคราะห์ลง โอสิบสองเป็นรูปขันธ์ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ โอสิบสองเป็นโอสิบ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะ โอสิบสองเป็นโอฬาริกธาตุสิบ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด นี่คือขันธ์ต่าง อายตนะต่างไหม ธาตุต่างไหม ต่างหมดนะ หาเหตุธรรมมาหลัง เราก็อย่าไปดูที่บทนิเทศ เราก็หาอยู่จิตแปดเก้ากับรูป จิตกับรูป รูปมาไม่เต็ม ก็ตัดทิ้งให้หมดเนาะ หาปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตกับรูปเหลืออะไรนะ เจตสิกกับนิพพาน พวกนั้นไม่ทำมา ตรงนี้ไม่มีธรรมา แสดงว่ามาได้หมดเลย โดยการแยกเจตสิกธาตุสองเป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน แล้วเราลองนับสงเคราะห์ลงดูมานะ เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์นิพพานไม่เป็นขันธ์ไม่ต้องลงมา เพราะเป็นอสังหมดเลย เอาเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุ แล้วเราเช็คดูขันธ์ต่างไหม ต่างนะ อายนะก็ต่าง ธาตุก็ต่าง แสดงว่าเราคิดตรงนี้ถูก หรือถ้าเราคิดไปชำนาญแล้ว เรารู้ว่าจิตกับรูปมาแล้วก็เหลือเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ตรงเนี้ยเราไม่ต้องแยกลงมาก็ได้ ถ้าเราแน่ใจว่าตรงนี้ถูกนะ ตรงเนี้ยไม่ต้องแยกก็ได้ แล้วก็ถามอาสะ ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ ขันธ์มีห้าได้ละสามไม่ได้สองก็คือเยธรรมแรกเป็นคำตอบ อายตนะทั้งหมดมีสิบสองได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเอ็ดก็คือเยแรกเป็นคำตอบ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้ละหนึ่งไม่ได้สิบเจ็ด นะก็ตรงนี้เป็นคำตอบ ต่อไปจิตตวิสังสัทธิธรรมเมหิ จิตตวิสังสัทธะ ไม่เจือด้วยจิต วงเล็บได้แก่รูปยี่แปดนิพพาน รูปยี่แปดเป็นรูปขันธ์ โอสิบสองเป็นโอสิบ สุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมายตนะ โอฬาริกรูปสองเป็นโอ นาริกธาตุสิบ สุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมธาตุ อันนี้รูปมีธรรมใช่ไหม รูปมีธรรม รูปมีธรรม หรือปรมัตถธรรมที่เหลือที่เหลือจากรูปกับนิพพานเหลือจิตกับอะไรจิตแปดเก้ากับเจตสิกห้าสองแต่เจตสิกห้าสองเป็นธรรมาตัดทิ้งเลยเหลือแค่ จิตแปดเก้าอย่างเดียว จิตแปดเก้านับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดนั่นต่างหมดเลยปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตมาเป็นเยธรรมาหลังมาหมดเลยค่ะเดี๋ยวไปดูบทนิเทศ รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นคำตอบ ต่อไปอุเบกขินสี่เบกขาเวทนา เป็นเวทนาขันธ์นามายนามธาตุเจอย่างเดียวอันนี้เจอย่างเดียวอะ ปรมัตถธรรมที่เหลือเหลืออะไรอะ เอาเจตสิกอย่างเดียวออกไปเหลือจิต รูป แล้วก็นิพพาน เหมือนกันค่ะ แต่อันนี้เป็นเวทนาอันนี้เป็นสังขารเจตสิกอย่างเดียวเหมือนกัน เยธรรมาแรกก็คือจิตแปดเก้าโอสิบสองนับสงเคราะห์ลงมาโอสิบสองเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์โอสิบสองเป็นโอสิบ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะโอไรสุขุมสิบสองเป็นโอไรธาตุสิบจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดนั่นคือขันธ์ในธาตุต่างหมด เยธรรมาหลังปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตและรูปก็เหลือเวทนาสัญญาสังขารนิพพานมาได้หมดเลยถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสองสิบเอ็ดสิบเจ็ด ต่อไปวิญญาณขันธ์เทนะ วิญญาณขันธ์นำได้แก่จิตแปดสิบเก้าจิตแปดเก้านับสงเคราะห์ลงมาเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตมาหมดเลย รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานและนับสงเคราะห์ลงรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ โอสิบสองตรงนี้เป็นโอสิบสุขุมรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมายตนะธาตุได้เท่ากันโอสิบคำหนึ่ง รูปเจตสิกนิพพานเหลือเยธรรมาหลังกับจิตแปดเก้า จิตแปดเก้านับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด ต่อไปสุขายเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิองค์นำได้แก่สุขสหคตจิตหกสิบสามเจตสิกสี่หกเว้นเวทนา เป็นเวทนาก็ได้ขันธ์สาม เจตสิกข้ามสองในสัญญาสังขารสุขหกสามเป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสุขหกสามเป็นมนายตนะเจตสิกสี่สิบหกเป็นธรรมายตนะ สุขหกสิบสามสุขกายหนึ่งเป็นกายวิญญาณธาตุโสมนัสหกสิบสองเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกสี่หกเป็นธรรมธาตุจิตเจไปแล้วเหลืออะไร
เหลือโอ
จิตเจ
จิตเจ
เหลือรูปกับนิพพาน
รูปนิพพาน
ใช่ไหมแต่ตรงนี้มีธรรมา
ก็เหลือโอสิบ
ตัด สุขุมรูปสิบหกนิพพานทิ้งเหลือโอสิบสองโอสิบสองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์โอสิบโอสิบเนี่ยเราจะได้ขันธ์ธาตุต่างกันหมด
ตัดสุขุมรูปทิ้ง โอสิบสอง
หาเยธรรมาหลังละเอียดไปดูที่บทนิเทศ หาเยธรรมาหลัง หาปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปก็จิต เจตสิกนิพพานมาหมดเลย ก็แยกเป็นจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ใครเขียนจิต ใครอ่ะ ใครเขียนเนี่ย จิตเตก็เป็นนามขันธ์สี่ หรือก็ไม่ก็เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นจิตขันธ์นั่นแหละ หาสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบก็คือ รูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบ มาแก้เลยจะได้เข้าในกล้อง อสัญญีภวะ องค์นำได้แก่ชีวิตตนวกะกระ ชีวิตตนวกะ เออไม่ใช่ ชีวิตตนวกะกระ เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายนะธรรมายนะธาตุและรูปธาตุธรรมธาตุ มีก็รูปมีธรรมนะ รูปมีธรรมเยธรรมาแรกก็จะเป็นจิตแปดเก้า นับสงเคราะห์ลงมาเป็นวิญญาณขันธ์มนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด เยธรรมาหลัง ปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปจากจิตมาหมดเลยค่ะ
ใช่อันนั้นด้วย
รูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
ต้องเป็น
ถามการสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ใช่อันนั้นด้วย อาจารย์ใส่จิตกันเต็มเลย
จิตตสังสัตเถหิธัมเมหิ เจือด้วยจิต ก็คือเจตสิกขาสอง อันนี้จิตตวิสังนะ อันนี้จิตตสัง
จิตตสังเกหิธัมเมหิ
เจตสิกขาสอง นับสงเคราะห์ลงมาค่ะ เป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ เจตสิกขาสองเป็นธรรมายธรรมธาตุ เจอย่างเดียวเหมือนกันนะเนี่ย เจอย่างเดียวเข้าหลักข้อหก ข้อสุดท้าย เจอย่างเดียว เยธรรมาแรกจะเป็นจิตแปดเก้าโอสิบสอง โอสิบสองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ โอสิบสองเป็นโอสิบ จิตแปดเก้าเป็นมนายนะ โอสิบสองเป็นโอสิบ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด อันนี้คือขันธ์ต่างกันและอายนะต่างธาตุก็ต่าง หาเยธรรมหลัง จิตกับรูปไปแล้วเหลือ เจตสิกนิพพานมาหมดเลย ก็เป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพพานนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือสอง สิบเอ็ด สิบเจ็ด เป็นคำตอบ ต่อไปนามรูปปัจจยสรายตเนนะ จิตแปดเก้าภาษาทรูปห้า ภาษาทรูปห้าเป็นรูปขันธ์ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์ ภาษาทรูปห้าได้ห้าอายตนะจักขาจนถึงกายายตนะ จิตแปดเก้าเป็นมนายตนะ ภาษาทรูปห้าได้จักขุธาตุจนถึงกายธาตุได้ห้าแล้ว จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด อันนี้หลักข้อหกข้อห้าใช่ไหม อยู่ในข้อห้าใช่ไหมจิตแปดเก้าโอสิบสองเยธรรมาแรกก็จะเป็นเอนาสัญญาสังขารนิพพานหรือปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตและรูปก็เหลือเจตสิกนิพพานมาหมดแล้วก็เป็นธรรมา ก็แยกเป็นเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็นิพพานเวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ นับสงเคราะห์ลงมาทั้งเวทนาสัญญาสังขารนิพพานก็เป็นธรรมายธรรมธาตุแล้วเราเช็คได้ขันธธาตุต่างหมด ปรมัตถธรรมที่เหลือจากเจตสิกนิพพานเหลือจิตแปดเก้าโอสิบสองเกี่ยวเนื่องกับ บริเทศเยธรรมาหลังเกี่ยวเนื่องกับบริเทศ บริเทศแค่จิตแปดสิบเก้ากับปสาทรูปห้าปสาทรูปห้าก็อยู่ในโอสิบสองเหมือนกัน ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสามหนึ่งหนึ่ง อันนี้บางทีอาจารย์ก็อธิบายบางทีก็ไม่อธิบายนะ ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ไปอิทธิปาเทนะ อิทธิบาทฉันทาวิริยะมรรคจิตสี่ปัญญาเป็นองค์ธรรม ฉันทาวิริยะปัญญาเป็นสังขารขันธ์มรรคจิตสี่เป็นญาณขันธ์ มรรคจิตสี่เป็นมนายตนะฉันทะวิริยะปัญญาเป็นธรรมายตนะ มรรคจิตสี่เป็นมโนยธาตุฉันทะวิริยะปัญญาเป็นธรรมธาตุ จิตกับเจใช่ป่ะ ใช่ไหม จิตกับเจ จิตกับเจเยธรรมาก็เหลือ โอสิบสอง ก็มีธรรมาใช่ไหม ตัดสุขุมรูปนิพพานทิ้งเหลือแค่โอสิบสอง โอสิบสองเป็นรูปขันธ์โอสิบโอสิบเนี่ยขันธ์ธาตุต่างหมดนะปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปมาหมดเลยค่ะจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ คำตอบก็คือหนึ่งสิบสิบคือเยธรรมาแรก ต่อไปสัพปติเคหิธัมเมหิสัพปติฆะองค์ธรรมได้แก่โอราลิกรูปสองโอราลิกรูปสองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์โอสิบโอสิบ ปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปมาหมดเลยค่ะ เหลือจิตกับเจตสิกนิพพานใช่ป่ะจิตกับเจรวมกันเป็นนามขันธ์สี่แล้วก็นิพพานนับสงเคราะห์ลงมา จิตเจก็เป็นนามขันธ์สี่ จิตแปดเก้าทางนี้เป็นมนายตนะเจตสิกนิพพานเป็นธรรมายตนะจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเจตสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุเนี่ยต่างกันละ เยธรรมาหลัง เหลือรูปยี่แปดใช่ไหม จิตเจนิพพานมาเหลือรูปยี่แปดแต่ตรงนี้มีธรรมา ตัดสกุลรูปหกทิ้งไปเหลือแค่โอสิบสองโอสิบสองนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือนสี่สองแปด อันนี้รูปไม่มีธรรม หรือรูปที่อยู่ในกลุ่มของโอฬาริกรูปสิบสองที่อาจารย์พูดรูปมีสองแบบ รูปมีสองแบบคือรูปมีธรรมอย่างเงี้ย รูปมีธรรมกับรูปไม่มีธรรม รูปไม่มีธรรมเยธรรมาแรกจะเป็นนามขันธ์สี่นิพพาน เยธรรมาหลังได้ตัวในโอฬาริกรูปสิบสองต่อไป วิปากเกหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่วิบากจิตสามหกเจสิกสามแปดจิตเจได้นามขันธ์สี่ วิบากสามหกเป็นมนายนะเจสิกสามแปดเป็นธรรมายนะวิบากสามหกเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด เจสิกสามแปดเป็นธรรมธาตุ จิตเจเหลืออะไรนะ รูปกับนิพพาน เหลือรูปกับนิพพานใช่ไหม แต่ตรงนี้มีธรรมา ก็ตัดสุขุมรูปนิพพานทิ้งเหลือโออย่างเดียวโอสิบสองเป็นรูปขันธ์โอสิบโอสิบเนี่ยต่างหมดแล้ว ปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปมาหมดเลยค่ะ จิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ถามนักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบคือหนึ่งสิบสิบ คำตอบคือเยธรรมาแรกนัยสิบอันนี้คุณใหญ่เขียนอะไร
เจ็ด
เลขภาษาอะไร
โอเจ็ด
โอสิบ
ต้องเป็นโอสิบ โอสิบหนึ่งศูนย์
เขียนโอสิบ เขียนเลขศูนย์
หนึ่งสิบสิบ หนึ่งสิบสิบมันศูนย์ทับอะไร
ตัวเองยังอ่านไม่ถูก จะให้คนอื่นอ่านถูก
มันเขียนทับไป หนึ่งศูนย์
อนิทัสสนะสัพปติฆะอนิทัสสนะสัพปติเคหิธัมเมหิ
เอหิ
เห็นไม่ได้กระทบได้องค์ธรรมคือโอฬาริกรูปสิบสองเอ้ยโอฬาริกรูปสิบเอ็ดเว้นรูปารมณ์ โอสิบเอ็ดเป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดได้โอเก้าเว้นรูปายตนะโอสิบเอ็ดเป็นได้โอฬาริกธาตุเก้าเว้นรูปธาตุ อยู่ในกลุ่มหนึ่ง รูปไม่มีธรรมใช่ไหม รูปไม่มีธรรมหรือรูปที่อยู่ในกลุ่มของโอฬาริกรูปสิบสอง มีธรรมาแรกก็จะเป็นนามขันธ์สี่นิพพาน และนักสงเคราะห์ลงมาก็คือนามขันธ์สี่จิตแปดเก้าเป็นมนายนะเจตสิกนิพพานเป็นธรรมายนะ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเจตสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุเนี่ยค่ะต่างกันละ เยธรรมาหลังปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตเจนิพพานเหลือรูปยี่สิบแปดแต่ตรงนี้มีธรรมาแต่สุขุมรูปสิบหกทิ้งนับเหลือแต่โอสิบสอง ถามนักสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือนสี่สองแปด ต่อไปอชัตติเกหิธัมเมหิภายใน ภายในองค์ธรรมได้แก่จิตแปดเก้าประสานรูปห้า ประสานรูปห้าเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นญาณขันธ์ ประสานรูปห้าได้จากขายนะจนถึงกายายตนะห้าและจิตแปดเก้าเป็นมนายตนะธาตุประสานรูปห้าได้จากขูธาตุจนถึงกายธาตุได้ห้าและ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ด ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตและรูปเหลืออะไรเจตสิกกับนิพพาน แต่ตรงนี้ไม่มีธรรมามาได้หมดเลยโดยการแยกเป็นเวทนาสัญญาสังขารนิพพานและนับสงเคราะห์ลง เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุนี่ค่ะเราจะเห็นขันธ์ในธาตุต่างกันหมดเลย หาเหตุธรรมาหลังปรมัตถธรรมที่เหลือจาก เจตสิกนิพพานเหลือจิตกับรูปยี่สิบแปดแต่ตรงนี้มีธรรมา ตัดสุขุมรูปสิบหกทิ้งเพราะสุขุมรูปสิบหกเป็นธรรมาก็ได้แค่ จิตแปดเก้าโอสิบสองนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่คำตอบคือสามหนึ่งหนึ่ง ต่อไปกายวิญญาณธาตุยาตรงนี้ลืมจุดนะ กายวิญญาณจิตสอง เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายตนะเป็นกายวิญญาณธาตุ นับสงเคราะห์จิตอย่างเดียวนับสงเคราะห์เวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานมาหมดเลยนะ นับสงเคราะห์ลงมาหารูปเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์โอสิบสองในนี้เป็นโอสิบ กลุ่มรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมายตนะห้าได้เท่ากันโอสิบธรรมหนึ่ง ปรมัตถธรรมที่เหลือ รูปเจตสิกนิพพานเหลือจิตแปดเก้านับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดอันนี้จิตอย่างเดียว
สี่สิบ
จิตอย่างเดียวเยธรรมาแรกก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเยธรรมาหลังก็ จิตแปดเก้าถึงแม้ว่าบริเทศจะจิตไม่เต็มแปดสิบเก้าแต่ก็ตีเป็นจิตอย่างเดียว ต่อไปสังกิริเทหิธัมเมหิสังกิริธาเอานำได้แก่อสรจิตสองเจตสิกยี่สิบเจ็ด จิตกเจนับสงเคราะห์ลงมาเป็นนามขันธ์สี่อสุจิตสองเป็นมนายนะเจตสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธรรมายตนะ อสุจิตสองเป็นมโนญาณธาตุเจตสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธรรมธาตุ จิตกเจ ปรมัตถธรรมเหลืออะไรฮะ จิตเจไปแล้วเหลือ
เจรูปนิพพาน
รูปกับนิพพาน แต่ตรงนี้มีธรรมานะบริเทศมีธรรมา
ตัดสุขุมรูปนิพพาน
ตัดสุขุมรูปนิพพานทิ้งก็เหลือแค่
โอสิบสอง
โอสิบสองโอสิบสองเป็นรูปขันธ์โอสิบโอสิบนะต่างหมดแล้วเยธรรมาหลังปรมัตถธรรมที่เหลือจากรูปมาหมดเลยอาจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือหนึ่งสิบสิบ อันนี้จิตเจ เยธรรมาแรกโอสิบสองเยธรรมาหลังตายตัวจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อยู่ในหลักอยู่ในข้อเท่าไหร่ จิตกเจ ข้อที่เท่าไหร่อะ ข้อสี่ ใช่ไหม จิตกเจอยู่ในข้อสี่ใช่ปะ
จิตมีครับ
จิตเจหรือจิตเจนิพพานอยู่ในข้อสี่ ต่อไปธรรมธาตุยาธรรมธาตุ ของธรรมได้แก่เจตสิกห้าสองสุขุมรูปสิบหกนิพพานสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เจตสิกห้าสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์
รูปมีธรรม เป็นจิตแปดเก้า
ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุ รูปมีธรรมนะเพิ่งรูปมีธรรม ปรมัตถธรรม เยธรรมะแรกก็คือ จิตแปดเก้า
จิตแปดเก้า
หรือเจตสิกรูปนิพพานมาหมดแหละเหลือจิตแปดเก้าจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดนะคะตามหมดเลย เยธรรมหลัง ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตมาหมดเหมือนกันนะรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อ่านนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด คำตอบอยู่เยธรรมาแรกนัยห้า
ทั้ง สี่สี่อย่างนี้รวมกันเรียกว่า ให้จำง่ายๆว่าอธิศีลก็คือศีลสังวรนะ อธิจิตก็คือการศีลและรักษา พระ